อยู่กรุงเทพนะคะ เออก็เนี่ยเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นี้สิบนาทีผ่านไปว่าเออเมื่อวานนี้ไปไป <laughs> ไปเกือบเกือบจะเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม ขับรถไปแล้วไปเจอน้ำท่วมท่วมเข้ามาบนถนนนะคะ ประมาณ สามสี่ร้อย เมตรเนี่ยแล้วเรารถไปตายนะคะ <laughs> เออก็ก็ต้องใช้ความสามารถเออสตินะตั้งตั้งสติใหม่ตั้งสติใหม่แล้วก็สตาร์ทรถวอร์มเครื่องให้มันแรงๆนะคะ วอร์มเครื่องแล้วก็เหยียบคันเร่งแรงๆรถ JeezzyY แรงรถ JeezzyY พันหกร้อยซีซีเพราะฉะนั้นเราก็เลยแรงถ้าเป็นรถเล็กเออพันสามร้อยซีซีเนี่ยจากรถไฟฟ้าเนี่ยสงสัยน็อกแน่ๆ เออที่ว่ารถเครื่องมันดับเพราะว่ากระแสน้ำนะคะเออรถเข้าผ่านมาเนี่ยแล้วมันสูงน้ำมันท่วมสูงมาประมาณฟุตหนึ่งเนี่ยแล้วมันเข้าไปในเออท่อไอเสียรถก็เลยสะอึก <laughs> อย่างเงี้ยตึกตึกตึกแล้วก็ดับเลย นะคะก็อย่างเงี้ยพอเรารู้สาเหตุเราก็เอาปล่อยเขาสักประเดี๋ยวแล้วให้เครื่องเขา warm up ใหม่เราก็รู้กำลังรถของเราแล้วก็แบตเตอรี่เราเพิ่งเปลี่ยนใหม่เงี้ยมัน